โอ้มาทางนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะครับถมเห็นไหมที่นาก็หายไปนะครับ กำซ้ายกำขวานี่นะครับที่นาก็หายไปนะครับ โอ้นนสวยเลยอ่ะ อันนี้แม่กำลังกินข้าวเพิ่นอยู่ที่นาเพิ่น มาหว่านก้า ภูสูงชันสวยงามนะครับอันนี้ถม มีคนต่างถิ่นมาลงทุนเยอะครับ ที่นี่นะฮะเขาจะพัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวไง ผมว่าอีก 3-4 ปีนั่นแหละนะครับหลังจากที่ภูเบี้ยไมนิ่งปิดตัวลงนะครับ เขาก็อาจจะปูทางลาดยางแล้วก็ทำนั่นทำนี่นะครับ โปรเจกต์เขาจะทำกระเช้าไฟฟ้านะแต่ผมไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า ถ้าอยากจะทำกระเช้าไฟฟ้าก็ต้องทำถนนจากเวียงจันทร์มาให้มันดีนะครับนั่นแหละ ซาปามันก็ มายากเหมือนกันนะถนนหนทางแต่คนก็ไปเพราะว่าทางมันไปได้อยู่นะครับ มันชันกว่านี้อีกนะครับแต่ทางมันโอเคไง ผมว่าภูเบี้ยนี่ขายได้นะครับกระเช้าไฟฟ้านะครับก็ขายได้นะครับ โอ้ยลมเย็นๆและอากาศมันดีด้วยนะครับเรื่องของเรื่องนะครับดูสิครับ น้องชาย แม่โขงออนทัวร์บอกว่าอยู่ที่ท่าแขกจะตายแดด <laughs> แต่ของผมนี่เย็นสบายครับ บอกเลยครับ และทางภูเบี้ยนะครับกำลังฝนมานะครับสายหมอกคลอ สายหมอกคลอยอดภูนะครับ นี่นะฮะเฮือนแบบใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย นี่เพิ่งสร้างกันไม่นานนะฮะแถวๆนี้นะครับ นะฮะ ดังนั้นทุ่งนามันหายไปแน่นอนนะครับอีกไม่นานก็เป็นเมืองหมดแล้วแถวๆนี้นะเป็นบ้านคนนะครับ ราคาที่ดินนี้แตะไม่ได้นะครับแถวๆนี้ทำไปเล่นไป หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยไซสมบูรณ์แขวงบ้านนอกบ้านนาแล้วราคามันจะถูก คิดผิดคิดใหม่นะครับ <laughs> ราคามัน ฟังแล้วไว เพราะว่ามันที่ราบมันน้อยไงที่ราบมันน้อยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าอะไรหรอกครับ ที่ราบมันน้อยนะครับ demand supply ประมาณอย่างนั้นนะฮะความต้องการสูง supply มีน้อยก็ราคามันก็พุ่งธรรมดานะครับ อันนี้ก็กำลังสร้างเฮือนใหม่ ทางไปถ้ำเจ้าอนุวงศ์นะครับแต่เดี๋ยวผมจะวกกลับแล้วครับเพราะว่าฝนมันจะตกนะครับ มาแล้ว ทางนี้ทางไปวังน้ำเขียวนะครับ ทางไปถ้ำเจ้าอนุวงศ์นะครับ แล้วก็ทางขึ้นภูเบี้ยนะฮะเขากำลังทำนะเขาทำทางขึ้นไปแล้วชันดิกเลยนะครับ มันก็ยังอันตรายนะครับ ในการขึ้นไปนะโดยเฉพาะหน้าฝน ดังนั้นเนี่ยมันมีของดีอยู่ในมืออยู่ตอนนี้แต่ยังไม่สามารถที่จะ ขายได้นะครับ ดังที่ผมว่านะครับวิวทิวทัศน์เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นี่สวยที่สุดในลาวนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ในระดับเดียวกันเนี่ย เชียงขวางนี่ก็สู้ไม่ได้นะครับภูมิประเทศนะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับเมืองแปลกเมืองโพนสวรรค์มันไม่ได้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเหมือนกับ อนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นะครับ ปากซ่องก็ มีน้ำตกเยอะนะครับแต่ วิวทิวทัศน์มันสวยสู้ทางนี้ไม่ได้นะครับ ดักจึงก็ได้อากาศหนาวนะครับ หนาวอย่างเดียวนะครับแต่มันไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้นะครับ แบบที่เมืองอนุวงศ์มี ซำเหนือก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วมัน เขาเรียกว่ามีของดีอยู่ในมือพอสมควรนะครับ แต่จะทำอย่างไรที่จะให้นักท่องเที่ยว มาเที่ยวเยอะๆนะมาถึงได้ง่ายอ่ะ ก็ต้องเป็นโจทย์ที่ จริงๆผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเขาก็คงรู้อยู่แล้วครับว่าจะทำยังไงนะครับ ก็แค่ทำถนนให้มา ให้ได้แล้วก็รถบรรทุกเนี่ยปัญหาใหญ่นะครับ ปัญหาเรื่องรถบรรทุกนะครับ ดังนั้นอีก 3-4 ปีนี้เห็นว่าเหมือง บ่อคำที่ภูเบี้ยไมนิ่งเนี่ยนะครับ เขาจะปิดตัวลงว่าอย่างนั้นนะครับ รถบรรทุกก็อาจจะหายไปนะครับ ก็อาจจะได้เวลาการโปรโมทแขวงไซสมบูรณ์แบบเต็มตัวนะครับ อย่างไรก็ตามอันนี้ก็คือผมก็ฟังเขามานะ <laughs> แต่ผมก็พร้อมที่จะช่วยโปรโมทแขวงนี้นะครับเพราะผมชอบมากนะครับ โอ้นี่เขา เอากล้าแล้วนะเนี่ยทำไมเอากล้าไวจังเลย นะ เอากล้าแล้วนะฮะเนี่ย เอากล้าแล้วสีเขียวเลย ก็มืดมา แต่ยังไม่ตกนะครับ เห็นไหมฮะ ก้ำซ้ายก้ำขวาเนี่ยมันวิวทิวทัศน์มันสวยงามนะครับ ปัจจุบันเขาก็ตัดทางมาทั่วแล้วนะฮะ ในเขตเมืองเนี่ย เป็นคอนกรีตเป็น ปูยางแบบเนี้ยนะครับ ทั่วเมืองเลยนะครับ โน่นก็สายหมอกมานะครับ มากับฝนนะครับ อันนี้จะเป็นภาพมุมกว้างหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าบ้านเรือน ผู้คนมันมาทางนี้เยอะนะครับ 5 ปีที่แล้วไม่มีนะครับ ทางนี้เปลี่ยวนะครับ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ย ขนาดทหารมายังแบบ <laughs> ต้องสะพายปืนเลยครับ <laughs> มันเปลี่ยวนะครับ ทหารตำรวจนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ ทั้ง บ้านเรือนผู้คนแล้วก็เฮือนพักนะครับทยอยมา นี่ก็น่าจะเป็น ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นพวกโรงแรมนะครับ ลงทุนขนาดนี้นะพวกโรงแรมนะครับ เล่นซะสองฝั่งเลยแบบนี้นะครับต้องไม่ธรรมดานะครับ โรงแรมนะครับได้วิวไง วิวมันสวยนะครับตรงนี้นะ ก็แค่รักษาความสะอาดเท่านั้นเองนะครับเมืองอนุวงศ์นะครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดก็จบแล้วครับอากาศมันดีนะครับ อย่ารุกล้ำธรรมชาติจนเกินไปก็จบแล้วครับ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเขาก็มาเองแหละครับ กำซ้ายเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่เหลือแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็จะเป็น บ้านคนหมดนะครับ เอ๊ะมันทำท่าจะตกตั้งนานแล้วนะทำไมไม่ตกสักทีหนึ่งเนี้ย เดี๋ยวเลาะไปทางขัวน้ำจังสองนะครับน้ำจังสองแล้วก็ ฝั่งโน้นเข้ามาจากหาฟืนหาหลัวนะครับ นะฮะ ถ้ามันไม่มีขยะนะครับมันจะสวยมากๆเลยนะครับ อันนั้นก็เฮือนพัก ไซสมบูรณ์ ถ่าย ชมวิวทิวทัศน์นะครับ สายภูเบี้ยนี่มันสุดยอดจริงๆนะมันสวยงามมากๆเลยนะครับ <laughs> เมืองนี้อยู่บนที่สูงมันจึงสู้อนุวงศ์ไม่ได้สักเมืองอันนี้ผมว่าแล้วนะครับ มันอยู่สูงไม่พอมันยังมีภูเขาสูงล้อมรอบอีกต่างหากนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับจะหาได้ได้ล่ะครับทำเลนี้นะครับ โอ้ผู้สาว 4-5 คน <laughs> อยากจะย้อนอายุสัก20 ปีครับ เอา20 ปีพอนะครับ จะมาหาจีบสาวม้งสักคนหนึ่งที่อนุวงศ์นะฮะ <laughs> พูดคำๆนะครับ เอานี้เขาก็ไถแล้วนะครับหว่านกล้าตกกล้าแล้วนะครับ ลมเย็นๆลมวอยๆโอ้มีความสุขครับ อยากจะเอาอากาศแบบนี้ไปไว้ที่สกลนครบ้านผมจังเลยอ่ะ มันสุดยอดมากๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอเนี่ยเด็กๆกลุ่มเนี้ย มาถ่ายรูปกันอยู่ตรงเนี้ย หนุ่มสาว <laughs> สนุกของเขา ก็เขาก็ทำถนนทั้งสองฝั่งนะครับ สายน้ำจั้งนะครับ น้ำจังนั่นแหละครับ แต่ออกเสียงมันไทยเหนือว่าจั้ง น้ำจั้งนะฮะ ดังนั้นไม่ต้องเถียงกันนะครับ เพราะผมบอกว่าสายน้ำจั้งตามผมอ่านนะฮะเขาก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าสายน้ำจ้า สายน้ำจ้านะฮะ ไม่มีจ้านะครับ มีจั้งอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ผมเอาตามป้ายหลักนะครับ <laughs> มันมีครัวข้างด้านหน้านะครับ โอ้สวยนะเนี่ย แต่จริงๆผมไม่ค่อยชอบไอ้นี่เลยครับเนี่ย เสาไฟไอ้นี่เลยครับเนี่ยมันบดบังทัศนียภาพยังไงก็ไม่รู้นะ เสาโซลาร์เซลล์นี่นะครับ แต่ถ้าไม่มีแสงสว่างมันก็กระไรอยู่นะฮะ ผมว่าภูมิประเทศมันเหมือนกับ มันเหมือนเวียดนามเหนือนะ สวยนะครับผมว่านะ ถ้าจัดแบบ ตกแต่งเมืองให้ดีๆนี่ผมว่ามันได้เรื่องเลยนะครับ เนี่ย คือผมว่ามัน ไม่ได้ทำให้มันสวยนะฮะเสาโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ ไม่ได้ต้องการวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะครับ ก็ อันนี้คือถ้ำเจ้าอนุวงศ์นะครับ ถ้ำในถ้ำน่าจะเย็นนะฮะ <laughs> คือประเทศไทยร้อนมากนะครับ แล้วก็ประเทศลาวก็ร้อนมากแถวคำม่วนเขาก็เลยพากันไปนอนถ้ำนะครับ ตอนกลางวัน <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะฮะนี่จริง ๆ นะครับ ที่เมืองมหาไซพากันไปนอนปากถ้ำนอนเย็นนะฮะ มันเย็นไงนอนในถ้ำนะครับ ก็ถึงว่าคนโบราณทำไมเขาถึงไปอยู่ถ้ำกัน เพราะว่ามันเย็นไงฮะ ก็เป็นเหมือนกับบ้านเป็นหลังที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้อนุสาวรีย์ของเจ้าอนุวงศ์นะครับ ซึ่ง เข้าใจว่า พระองค์ เสด็จลี้ภัยมาทางนี้นะครับ แล้วก็ ถูกเจ้าน้อยเมืองพวนนะครับ จับตัวให้กับ ทางบางกอกกรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าน้อยเมืองพวนนี่คือเป็นลูกเขยนะ <laughs> แต่ผมเข้าใจว่าทางเมืองพวนเองเขาก็คงจะต้องถูกกดดันจากทาง คนที่มีอำนาจมากกว่านะครับ และท้ายที่สุดเจ้าน้อยเมืองพวนตระกูลของเมืองพวนก็โดนทาง เวียดนามนะครับ จัดการซะ หมดอีกเหมือนกันนะครับ ในช่วงระยะเวลาของการช่วงชิงอำนาจนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอ้ อากาศดีมากๆเลยครับ ชอบ ก็ภายในบริเวณสวนสาธารณะเจ้าอนุวงศ์นะครับ หรือสวนเจ้าอนุวงศ์นั่นนะครับ สั้นๆ ก็จะเห็นนะฮะข้างบนก็จะมีเฮือนคนมา อาศัยอยู่แล้วนะครับนะฮะเฮือนหลังงามๆก็มีนะครับ ทางนั้นคือทางขึ้นภูเบี้ยนะครับ ยาวไปโน่นแหละครับ ทางขึ้นตั้งแต่นับทางขึ้นภูเบี้ยไปนี่มัน เขาได้สัมปทานแล้วนะครับ บริษัทท่องเที่ยวสัมปทานก็ จะต้องคิดนโยบายแหละครับ ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้คนไปเที่ยวภูเบี้ยได้นะครับ สะดวกง่ายได้นะครับ ต้องมีการลงทุนอีกเยอะครับ ไม่ง่ายครับ เพราะทางขึ้นมันชันไงชันจริงๆนะครับ ไม่ได้พูดไม่ได้ชันเล่นนะครับ ให้ผมไปผมก็ไม่ไปละ ขี่มอไซค์นี่ขาสั่นแน่นอนนะมีโอกาสลงเหวซะมากกว่าแล้วครับ ดูแล้วนะครับ สวยก็จริงนะครับ แต่ถ้าไปลำบากก็มันก็ไกลอยู่นะครับ ก็ต้องหาวิธีเหมือนกับทางซาปานะครับเขา มีวิธีอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้นแหละครับ <laughs> สวน สาธารณะถ้ำเจ้าอนุวงศ์นะครับ เด็กๆเขาก็จะมาเที่ยวกันนะครับ เย็นครับตรงนี้เย็นนะฮะ ร้านอาหารนิสา ยังไม่เปิดเลยนะหรือว่าเปิดแล้วนะ เปิดแล้วแต่ปรับปรุงอยู่แล้วเนี่ย ดูแล้วนะครับ เด็กๆพวกนี้ไม่ไปโรงเรียนหรือไงนะ เนี่ยพามาปั่นรถถีบแข่งกันอยู่เนี่ย ตรงนู้นฝนตกแล้วนะครับ ตกของจริงแล้วนะครับ โอ้ตกแล้วนะครับ ตกแล้วนะฮะเนี่ย โอ้ <laughs> ปั่นรถถีบเล่นเนี่ย แกพูดอะไรแกไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวบ่นไม่ได้หรอกว่าแกจอดผิดเลนนะฮะ นะครับ ความเย็นก็จะเข้าปกคลุมนะครับ เพราะว่าฝนตกก็ ฝนตกปั๊บก็เย็นเลยนะครับ ฝั่งนี้ยังมีสภาพทุ่งนาให้เห็นอยู่นะครับ <laughs> อากาศดีมากครับ ชอบเลยนะฮะเนี่ย อยู่ไซสมบูรณ์สัก10 วันนี้น่าจะอายุยืนไป10 ปีนะฮะ <laughs> อากาศมันดีนะครับ อากาศดีมากๆเลยชอบนะครับ มีสายน้ำจัง ไหลผ่าน อากาศดีๆ บริสุทธิ์ผุดผ่อง โอ้ คุ้มค่านะครับ มาลำบากหน่อย แต่ว่ามันก็คุ้มค่านะครับ อากาศแบบนี้นะฮะ หาซื้อไม่ได้หรอกครับ ชาวบ้าน 40 องศา ตัวเอง 25-26 องศานี่โอ้ ตอนนี้ก็สักประมาณสักบ่ายสองนะครับ ก็น่าจะสัก20 กว่าองศานะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะฝนมาเนี่ย 20 กว่าองศาแล้ว23 24 องศาประมาณนี้แหละครับ เย็นสบาย เมื่อเช้านี้นะครับ <laughs> ผมนั่งกินกาแฟอยู่แล้วก็เจ้าของเฮือนพักนะครับ ป้าแกก็เดินมา แกก็บอกว่า ห้อง 11 ห้องเบอร์ 11 นะครับ ห้องข้างๆผมอยู่เบอร์ 10 ไง ที่พักเฮือนพักนะ บอกว่า เพิ่นเป็นคนดังเนี่ยนั่น เจ้าฮู้บ่ เพิ่นคนดังเนี่ยนั่น <laughs> ให้เราก็ขำๆนะ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ มาเป็นคนไทยนะครับ ก็ตามผมมา แกบอกตามรอยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> คือมาถ่ายให้ดูเนี่ยผมไม่ได้บอกว่า จะมาถ่ายมานำเสนอไอ้เรื่องความเจริญเรื่องอะไรนะ มันก็มีพวกบ้าๆอยู่นะครับ เรื่องความเจริญนะฮะ เรามาถ่ายธรรมชาติที่สวยงามให้ดูนะครับ แต่ผมไปล่องแจ้งเนี้ย ไม่รู้หรอกว่าล่องแจ้งมันมีอะไรนะฮะ คนจำนวนมากอยากจะไปนะครับ ทำไมผมถึงต้องบุกบั่นฝ่าไปนะครับ ไอ้พวกบ้าความเจริญนี่มันไม่เข้าใจหรอกครับ ถนนหนทางดีในชีวิต ฝังหัวมีอยู่แค่นั้นนะฮะ ถนนหนทางดีแล้วเป็นไง อากาศตอนบ่าย 2 เท่าไหร่อ่ะ มาวัดกันเลยดีกว่า แล้วก็เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ดีแบบไซสมบูรณ์เนี่ย ผมถึงดั้นด้นมานะครับ ระหว่าง 37 องศา 38 องศากับ 23 องศา คุณจะเลือกอะไรนะครับ โอ้ ถ้าเป็นบ้านผมตอนนี้นะครับ ขี่มอไซค์ตากแดดตอนนี้อาจจะเป็นลมตายแล้วก็ได้ <laughs> ลมแดด <laughs> เพราะฉะนั้นการที่ผมไปล่องแจ้งอะ เพราะว่ามันมีธรรมชาติที่มันสวยงาม มันมีเมืองประวัติศาสตร์นะครับ คนไทยจำนวนมากนะ อยากจะไปนะครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไป ผมก็ไปถ่ายให้ดูนะครับ ยากลำบากแค่ไหนผมก็ไปให้ดูแล้ว เพราะผมก็อยากไป อยากไปสัมผัสนะครับ อากาศมันก็ดีดีบนนั้นนะฮะ ชีวิตหมกมุ่นกับความเจริญ ไปดูสิ ถ้าไม่ตากแอร์นี่มันจะอยู่ไม่ได้ไหมนะ ถามจริงเถอะ ไอ้บ้านเมืองที่มันเจริญเนี่ย <laughs> อยู่กรุงเทพนี่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าไม่ตากแอร์เนี่ย โอ้ ไม่มีใครอยากอยู่หรอกกรุงเทพอะ เจริญเหลือเกินนะฮะ พวกนี้นะต่อให้ถ่ายวิวทิวทัศน์ที่สวยงามชีวิตมันก็มองไม่เห็นนะครับเพราะว่าชีวิตมันหมกมุ่นแต่ความเจริญไงและความเจริญมันก็มีแต่เรื่องถนนหนทางนะครับ พูดอย่างกับว่าถนนหนทางดีแล้วไม่ต้องทำมาหากินนะ <laughs> อ่ะก็นอกเรื่องไปนะครับก็วกกลับเข้ามานะครับอากาศเย็นๆสบายๆนะครับ ทางดี8เลนเจริญก็ไม่สามารถที่จะซื้ออุณหภูมิให้มันเย็นแบบไซสมบูรณ์ได้นะครับ อยากได้ก็ต้องมาสัมผัสเองนะครับ ลงไปเวียงจันทน์นี่ก็ร้อนตับแตกนะครับโอ้ไม่ไหวครับ ข้ามไปอุดรขอนแก่นสกลก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับหนักกว่าอีกสุดยอดจริงๆนะครับชอบมากเลยนะครับไซสมบูรณ์นะครับอากาศมันดีนะครับนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงโน่นแหละครับเดือนกุมภามีนาอากาศจะเย็นอย่างนี้นะครับมีเดือนเดียวแหละครับเมษาที่มันร้อนร้อนก็34องศา33องศานะครับชาวบ้านเขา43องศา42องศา44องศาที่นี่ก็ยัง34 35องศาอย่างมากนะครับมันก็ยังโอเคกว่านะฮะเย็นสบายครับโอเคกลับที่พักก่อนครับ